สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยผมณัฐวุฒิ ไกรณรงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศิรินาถ บุญเนตร ผู้อำนวยการสพหก จัดประชุมพนักงานตรวจแรงงานประจำสัปดาห์ สรุปสาระสำคัญดังนี้ หนึ่ง ติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานรายบุคคลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง เตรียมความพร้อมจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ ด้านคุ้มครองแรงงาน ความปลอดภัยในการทำงาน มาตรฐานแรงงาน แรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม เตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมมอบกิตติบัตรแก่สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมกิจกรรมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สี่ ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนหลังของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรค วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เกิดเหตุเพลิงไหม้ในซอยเทิดไทย ยี่สิบหก ถนนเทิดไทย แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ขณะเกิดเหตุนางสาวศิรินาถ บุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก พร้อมด้วยนายศักรินทร์ช่วยชูฤทธิ์ นายแทนจอมกระโทก และนายณัฐวุฒิไกรลงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ได้เข้าตรวจสอบข้อมูลพบว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักอาศัยไม่ทราบเลขที่ พิกัดแต่ชุมชนซอยเทิดไทย ซึ่งมีสภาพแออัดซอยแคบมาก ทำให้รถดับเพลิงเข้าไปไม่ถึงจุดเกิดเหตุ อพปรเขตธนบุรีได้ใช้น้ำจากคลองภาษีเจริญ ซึ่งติดวัดปากน้ำเป็นแหล่งน้ำดับเพลิง และเจ้าหน้าที่ได้นำผู้ป่วยติดเตียงออกจากที่เกิดเหตุได้จำนวน สาม คน ในเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และในวันเดียวกันนั้น นางสาวศิรินาถ บุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นางสาวนพวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภาวดีเรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจประเมินมาตรฐานแรงงาน ณ สถานประกอบกิจการบริษัทกรุงเทพริมน้ำจำกัด หรือโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสาม ถนนเจริญนคร แขวงคลองต้นไทร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมกิจกรรมมาตรฐานโรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัย เป็นมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการภายใต้แคมเปญ Anti-Fire เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงานเป็นไปตามกฎหมาย และในวันเดียวกันนั้น นางสาวศิรินาถ บุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นายสรายุทธ ปีลาปีวัฒน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างการรับรู้ด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามประมวลกฎหมายยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานครปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายมานะสิริพิทยาวัฒน์ รองเลขาธิการปปส ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดและอนุบัญชีที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการดำเนินการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในพื้นที่ได้ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศรีนาถ บุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นางสาววรารัตน์เสนาใจ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายแทนจอมกระโทก นายณัฐวุฒิ กนรงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวชนาการร่วมเงิน นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบคำสั่ง และแนวปฏิบัติเกี่ยวข้องกับภารกิจปฏิบัติงานด้านนิติการ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีจุดประสงค์เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และในวันเดียวกันนั้น นางสาวศรีนาถ บุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นางสาวนพวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ภายใต้แคมเปญ Anti Fire ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ของบริษัทเตียง จิราธิวัฒน์จำกัด สาขาลาดหญ้า ศูนย์การค้าแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่ ประกอบกิจการห้างสรรพสินค้า มีบริษัทเซ็นทรัลพีเพิลดีเวล็อปเมนต์เซ็นเตอร์จำกัดเข้าร่วมการฝึกซ้อมด้วย วัตถุประสงค์เพื่อมุ่งสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ในการดับเพลิงเบื้องต้น ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า คณะผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นำโดยนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่ได้ร่วมพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบ โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติสถานประกอบกิจการที่มีการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน ซึ่งมีสถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ที่ได้รางวัลคือ บริษัทแม็กคีฟู้ดเซอร์วิสประเทศไทยจำกัด และมีสถานประกอบกิจการขนาดกลางที่ได้รับรางวัลคือ บริษัทรูเบียอุตสาหกรรมจำกัด ในการนี้นางสาวศรีนาถบุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก ได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วย และในเวลา สิบสามนาฬิกา สำนักงานแรงงานสัมพันธ์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับคณะทำงานส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน ซึ่งมีคณะทำงานได้รับเกียรติบัตรดังนี้ คณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์และตัดสินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวน ยี่สิบเก้า คน เป็นฝ่ายนายจ้างจำนวน สิบสี่ คน ฝ่ายลูกจ้างจำนวน สิบห้า คน และมีคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคณะสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จำนวน ยี่สิบเก้า คน เป็นฝ่ายนายจ้าง สิบสี่ คน ฝ่ายลูกจ้าง สิบห้า คน ในการนี้นางสาวศรีนาถบุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก ได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวด้วย วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศรีนาถบุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นางสาวนพวรรณจรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุภาวดีเรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจประเมินมาตรฐานแรงงาน ณ สถานประกอบกิจการบริษัทเอราวัณเจ้าพระยาจำกัด โรงแรมไอบิสริเวอร์ไซด์กรุงเทพ ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ซอยเจริญนคร สิบเจ็ด ถนนเจริญนคร แขวงบางลำพูล่าง เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมกิจกรรมมาตรฐานโรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัย เป็นมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการภายใต้แคมเปญ Anti-Fire เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงานเป็นไปตามกฎหมาย และในวันเดียวกันนั้น นางสาวศรีนาถบุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กกำพร้าและคนชราที่อยู่ในความดูแลของพระราชวิสุทธิประชานาถ หลวงพ่ออลงกต วัดพระบาทน้ำพุ จังหวัดสระบุรี ณ อาคารร้านสหกรณ์กรุงเทพจำกัดสาขาลาดย่า เลขที่ สามศูนย์แปด ถนนลาดย่า แขวงคลองสาน เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร และในวันเดียวกันนั้น นางสาวศรีนาถบุญเนตร ผู้อำนวยการสรพหก มอบหมายให้นายณัฐวุฒิ กนรงค์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเขตบางกอกใหญ่ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่บางกอกใหญ่ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยส่วนราชการในเขตบางกอกใหญ่ ผู้แทนสถานศึกษา และเครือข่ายชุมชนยาเสพติดในเขตบางกอกใหญ่ ในการนี้สรพหกได้รายงานผลการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมสร้างเจตคติที่ดีและสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด การตรวจประเมินมยส และโครงการโรงงานสีขาวให้ที่ประชุมได้รับทราบด้วย รายงานผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสรพหกรับเรื่องไว้ทั้งหมด หก เคส จำนวนลูกจ้างที่ได้รับเรื่อง เจ็ด คน ยอดเงินจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบ บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบเอ็ด เคส กับลูกจ้าง สิบสอง คน เป็นเงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ยี่สิบสาม สตางค์ ในสัปดาห์นี้สรพหกสร้างการรับรู้ด้วยกัน สอง เรื่อง ท่านที่สนใจสามารถติดตามได้ช่องช่องทาง Facebook ไลน์ เว็บไซต์ และ YouTube กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน